มาเจอกับรถของผมครับ วันนี้ผมจะมา ดูว่ารถผมแต่งอะไรไปบ้างครับ เอา เริ่มจากส่วนบนแล้วกันครับ ชิวหน้า ตัวนี้ผมซื้อมา650 บาทครับเดี๋ยวดูครับ โอ้โห แล้วก็ ปลอกแฮนด์100 กว่าบาทมั้งดู180มั้งแล้วก็กระจกปลายแฮนด์ครับ460 บาท 460 บาทครับ แล้วก็ แฮนด์อ้วนสีน้ำเงิน ประมาณ 800ตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยมันจะแถมมาให้แต่ก่อนผม ซื้อแฮนด์สีทองมา สีก็เริ่มซีดแล้ว แล้วก็มา ดู ข้างล่างครับชุดแฟริ่ง ซื้อมาประมาณ 1,900 ไล่น็อตทอง 35ไล่นี่ ครอบเครื่องผม800น็อตตัวละ35 บาท แกโยง ของอะไรไม่รู้ ของ ประมาณ 1,500 กว่าบาท หมดแล้วแล้วก็ท่อนี่ ของ ท่อทรงกระป๋องของราคาโมวิด สีเริ่มไปแล้ว โอเคเหลืออะไร รถก็ยังไม่ได้ล้างเลย นี่ครับสายนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ไฟตรงนี้ด้วย คัด แล้วก็ ติดไฟผ่าหมากด้วยครับไฟผ่าหมาก นี่ครับ อ๋อ ไฟผ่าหมากครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงท่อกันเลยนะฮะ ฟังเสียงท่อ เบิ้ลให้หน่อยเบิ้ลให้หน่อย